สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรตอนนี้จตุจักรมานะครับก็คงไม่ท่วม อันนี้เป็นหัวน้ำเลยนะครับตรงนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่กลุ่มนึงเห็นนะครับ ตรงนี้ทางตรงไปก็ไปวิภาวดีถ้าฝั่งซ้ายก็ไปกำแพงเพชรนะครับลาดพร้าว เดี๋ยวอาจารย์สมศักดิ์กำลังจะเดินเข้าไปตลาดจตุจักรนะครับว่าจตุจักรท่วมไม่ท่วมนะครับ ด้านขวามือเห็นไหมครับน้ำท่วม ขยับออกมาเลยครับเดี๋ยวเดินเข้าไปก่อนนะครับ ก็ก่อนแถวๆสองข้างทางนี่จะมีคนขายของเยอะนะครับ วันนี้ไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาขายครับ ไม่ขายแล้วมันก็เหงาๆนะครับเดี๋ยวจะมาสอนมายากลอีกเนี่ยฝั่งตรงข้ามนะครับน้ำท่วมอยู่เห็นไหมครับ ไม่มั่นใจว่าประตูจะเปิดหรือเปล่านะครับ จะมีจุดรับของบริจาคก็มีนะครับ รถเมล์ไม่รู้เขาจะให้เข้าเปล่านะครับ สั่งให้ถอยแล้วครับ ทางรถเขาจะเข้ามา และจะเหวี่ยงทางทางรถนะครับตอนนี้ ตรงนี้จะมีจุดเจ้าหน้าที่รับบริจาครับส่งประชาชนนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปตลาดนัดจตุจักรนะครับ ตรงนั้นน้ำจะท่วมอยู่นะครับ เราจะมีหน่วยแพทย์นะครับหน่วยแพทย์จากเปาโลนะครับเปาโล มีหน่วยแพทย์ อ๋อประตูที่ยี่สิบห้าจตุจักรเปิดนะครับเดี๋ยวจะลองเข้าไปดูนะครับ โอเคครับ